จงเป็นคนที่คุณใฝ่ฝัน อย่ารอให้ใครมาชี้นำ หลายครั้งในชีวิต เรามักรู้สึกว่ามีคนอื่นมาบอกว่าเราควรเป็นยังไงทำอะไรและไปในทิศทางไหน ซึ่งอาจทำให้เราลังเลว่าจะทำตามหรือเชื่อในเสียงของตัวเองดีกว่า เรามักคิดว่าต้องทำตามแบบนี้ หรือต้องใช้ชีวิตแบบนั้นถึงจะดี แต่ความจริงคือ คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในเรื่องของชีวิตคุณเอง เราไม่จำเป็นต้องรอใครมาบอกว่าเราเหมาะกับอะไร หรือสามารถทำอะไรได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความฝันและความต้องการของเราเอง ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกที่ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อให้เป็นนักกีฬาชั้นนำ แต่ใครเป็นคนที่ทำให้เขาก้าวขึ้นไปถึงจุดนั้น นั่นคือความฝันและความตั้งใจของเขาเอง ชีวิตคุณก็เช่นเดียวกัน คุณอาจเคยมีฝันที่ร่ำรวย หรือประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณรัก แต่ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจลงมือทำมันจะไม่มีวันเกิดขึ้น การรอให้คนอื่นมาชี้นำหรือให้อนุญาตให้คุณทำสิ่งที่รัก จะทำให้คุณต้องรอนาน และอาจพลาดโอกาสที่มีค่าต่อชีวิตไป ลองถามตัวเองว่าอยากเป็นอะไร และถามต่อว่าวันนี้คุณได้ทำอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นหรือยัง ใช้เวลาสักนิดในการวางแผนและลงมือทำตามสิ่งที่ฝัน คุณมั่นใจในฝันของคุณหรือยัง ถ้ามีความฝันใด ๆ ที่คุณไม่ได้ทำเพราะกลัวหรือรอให้ใครปล่อยให้ทำ มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย